อันนี้เราอยู่กับเฮียตั๋งนะคะ หรือว่าเฮียธงชัยร้านท่งฮั่วเฮง ร้านราดหน้าเจ้าดัง คือดังมาจากราดหน้าป่ะคะหรือว่าใช่ไหม
สวัสดีครับ original คือราดหน้า
ค่ะ
เพราะว่านับจากปัจจุบันอดีตถึงปัจจุบันปีนี้ปีที่ 92 ขึ้นปีที่ 92
อ๋อเมื่อกี้เห็นได้ยินบอกว่าตั้งแต่รุ่นอากงใช่ไหม
ครับผม
อากงมาจากจีนเลยป่ะคะ
ที่บ้านมาจากจีน
แต้จิ๋วไหมคะ
แต้จิ๋ว
แต้จิ๋วหนูก็แต้จิ๋วเหมือนกัน ก็ไอ้ราดหน้าเนี่ยเป็นอาหารของคนจีนเหรอคะ
แต้จิ๋ว
เหรอเออ
อันนี้คือสูตรแต้จิ๋ว
อ๋อค่ะ อันนี้คือเมื่อกี้บอกอากงเริ่มขายใกล้ๆตรงนี้เหรอคะ
สมัยก่อนนะมันเป็นรถเข็น
ค่ะ
แล้วใช้รถเข็นน่ะอยู่แถวโรงเลี้ยงเด็กแม่นสีห้าแยกพลับพลาชัย
อ๋อโอเค
อ่า
ขายกลางวันอย่างนี้เหรอคะ
ยังไม่มีร้าน
อ่า
เวลาก็คือช่วงเช้าถึงกี่โมงนี่ผมไม่ทราบ
ไม่ทันนะฮะไม่ทันอา
เพราะไม่ทันเพราะว่า คุณพ่อไม่ได้บอกเวลาแล้ว
อันนั้นนั่นประมาณปีร้อย
2477
อ๋ออ๋อก็หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองนิดหนึ่งอา
ก่อน ก่อนปฏิวัติครั้งที่สอง ก่อนสงครามโลกก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง
อ๋อเพราะว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองมา2475เนาะเปลี่ยนเป็น
นิดนึงประมาณนั้นแหละใกล้ๆ
แถวๆนั้นอาๆแล้วมาขาย
ใกล้
มาตรงเมื่อกี้เห็นบอกว่า มาตั้งเป็นเหมือนรถเข็นอยู่ใกล้ๆตรงตำแหน่งนี้ใช่ไหมคะ
ก็สมัยก่อนเป็นรถเข็นไม่มีที่หลักแหล่งตายอถาวร
ค่ะ อา
จวบจนมาได้ตรงข้างหน้านี่แหละ
อา
ตั้งฟุตบาท
อ๋อ
ซึ่งตั้งอยู่หน้าบริเวณนี้จะเป็นเขาเรียกว่าชิวเชียล่ง
คืออะไรคะ
คือที่จอดรถลากสมัยเก่า
อ๋อที่เป็นรถเจ๊กงั้นใช่ไหมอ๋อค่ะ
รถเจ๊กลากสมัยเก่า
ค่ะ
อ่า
อา
จอดอยู่ จอดตั้งอยู่ตรงนี้
อืมก็คือจอดแช่ตรงนี้ขายเลยอา
แล้วก็
แล้วมาเป็นตึกนี้เมื่อไหร่คะ
ปีน่าจะประมาณปี2508หรืออะไรเนี่ย
อืม
เขารื้อบริเวณนี้ทิ้งและสร้างเป็นตึก
อ๋อ
ตึก6ห้องนี้สร้างเสร็จปี2511
อ๋อแล้วก็คือตั้งแต่นั้นมาก็ขายตรงนี้ตลอดเลย
แต่ก่อนหน้านี้ ไปได้ตึกอยู่ข้างๆนี้ถัดลงไป5ห้อง
อืม ค่ะ
ตั้งแต่ปี2489
อ๋อ
แล้วก็อยู่ตรงนู้นมาตั้งแต่2489
อ๋อแล้วก็ย้ายมานี่อืม
จบจนตรงนั้น มันหมดสัญญา
อ๋อ
แล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญา
อืม
ก็เลยมาเอาตรงนี้ไว้เมื่อตั้งแต่ปี25550
อ๋อแล้วอาเจกก็คือตัวเจกเองเนี่ยขายตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมช่วยคุณพ่อตั้งแต่ปี2520
อ๋อ
ตั้งแต่อายุ17 18
ตอนที่เป็นร้านตรงนี้เนี่ยคุณพ่อยังทำอยู่เปล่าคะ
ไปร้านตรงนี้คุณพ่อเสียแล้ว
อ๋อก็คือเป็นมือขวาแหละใช่ไหม
ตั้งแต่เด็กเนี่ยคุณพ่อจะมีคุณพ่อมือหนึ่งและจะมีมือสองมือสาม
อืม
ผมเป็นตัวคอยเสริม
อ๋อแล้วเมื่อกี้ไปเห็นแบบมีร้านญาติกันนี่คือ
อันนั้นจะเป็น ญาติๆกันลูกพี่ลูกน้องกัน
ลูกพี่น้องกับเจกหรือลูกพี่น้องน้องคุณพ่อ
ซึ่ง ลูกพี่ลูกน้องคุณพ่อไอ้ยลูกพี่ลูกน้องผม
อ๋อก็คือขายแบบเดียวกันเลย
ใช่
อ๋อค่ะอันนั้นอยู่ตรงไหนอะ
เขาจะมีตอนนั้นจะมีอยู่ตรงราชเทวี
อ๋อ
แล้วก็ตรงข้ามโรงหนังเอเดนแต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะเขารื้อ โดนเวรเกินสร้างเป็นคอนโด
อ๋อตรงประตูน้ำอา แล้วของอาเจกนี่มีสาขาไหมคะ
มีอยู่ที่แคราย
อ๋อ
ตรงข้ามกระทรวงสาธารณสุข
อันนั้นขายลูกขายเหรอคะ
อันนั้นพี่ชายคนโต
อ๋อก็มีพี่น้องกันสองคนเหรอคะที่ขาย
อันนั้นพี่ชาย พี่น้อง10 คน
แต่ว่ามาทำกิจการนี่แค่สองคนอ๋อ
แต่ทำธุรกิจ แค่นี้สองคน
แล้วเห็นบอกลูกทำงานหมดแล้วทำไมเจกไม่หยุดพักผ่อนน่ะ
ก็ยังรักอยู่
ยังสนุกอยู่
ยังสนุกกับมัน
เจกอายุเท่าไรคะ
67
67โอ๊ยจริงๆท่องเที่ยวได้แล้วเนาะ
<laughs>
ไม่คิดจะแบบเฮ้ยเดี๋ยวฉันทำหนุกๆอะอาทิตย์หนึ่งหยุดสัก2วันไปพักผ่อนอะไรเงี้ย
ก็บอกเมื่อกี้นี้บอกแล้วว่า
เดือนละ2วันแต่ไม่แบบหยุดอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่ง2วันอะไรเงี้ยไปเที่ยวอะไรเงี้ย
เดือนละ2 วันคือเที่ยว นะก็นั่นแหละคือวันหยุดของร้านแล้วคือไปเที่ยว
แต่เดือนละ2วันเองเนี่ยนะ
แต่ถ้าโปรแกรมจะไปเที่ยวเมืองนอกก็หลายวันหน่อย
อ๋อก็คือตามสบายถ้าฉันอยากไปฉันก็ไปอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ย
อ่า ไม่ได้กำหนดวันตายตัว
อ๋อเออชีวิตมีความสุข <chuckles>
คือ ชิวๆไปเรื่อย
เออไม่ต้องเลี้ยงหลาน
ๆไม่มี
อืม
เลี้ยงลูกก็พอแล้วเหนื่อยแล้ว
อ๋อ
อย่าไปให้มันสบายเกินไป
<chuckles> แล้วนอนที่นี่เลยเปล่าคะ
ครับ
อ๋อเออดีเนาะ เออชีวิตชิลดีแล้วอาหารที่แบบดังๆนอกจากราดหน้าแล้วอะตอนนี้มีอะไรที่แบบส่วนใหญ่คนมาแล้วต้องสั่งไอ้เนี่ย
คือดั้งเดิมเหมือนคือราดหน้าผัดซีอิ๊ว
ค่ะ
แล้วมาหลังๆมันมีการเพิ่มเติมทอดมันปลากาย
อา
เส้นหมี่กระเฉดแล้วก็อาหารตามสั่งที
อา อา หนู่ว่าหมูเต๊ะก็อร่อยนะหนูก็ชอบอืม
คน อ่า ที่คนค่อนข้างอย่างนั้นก็คือหมูกระเทียมกับผัดกะเพรา
อืมอันนี้เปิดกี่โมงคะ
8 โมงเช้าถึง10ถึง1 ทุ่ม
ค่ะตรงนี้ เขาเรียกอะไรนะถนนด้านหน้าเนี่ย
ถนนพลับพลาชัย
ก็ใกล้ๆกับสนพลับพลาชัย
อยู่ข้างๆสนพลับพลาชัย
อ๋อคือมาแวะมากินแล้วก็ขึ้นไปไหว้ยี่กอฮง
อืมใช่ครับอยู่บนสนหรือมาไหว้อากง
ได้เนาะ ค่ะ ค่ะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วมีเคล็ดลับยังไงคะทำยังไงถึงแบบคนติดอะ
เราก็พยายามเสิร์ฟสารมาจากคุณพ่อแหละฮะแล้วก็
อืม
ด้วยที่ใจเรารักเราก็ทำพยายามให้มันดีที่สุด
อืม
ให้มันได้ใกล้เคียงกับคุณพ่อคุณแม่มากที่สุดแต่ไม่ได้เต็มร้อยนะครับ
อืม
วัตถุดิบสมัยก่อนกับปัจจุบัน
ใช่ๆเข้าใจ
มันไม่เหมือนกัน
ใช่มีร้านที่เคยไปสัมภาษณ์อยู่ตลาดพลูเหมือนกันเขาก็พูดแบบนี้เหมือนกันว่า สูตรเหมือนพ่อเป๊ะแต่ทำแล้วไม่เท่าพ่อเพราะว่า หมู เมื่อก่อนตลาดพลูมันเป็นแหล่งที่แบบว่าเขาเลี้ยงหมูแล้วก็มีโรงฆ่าหมูเองอาหารก็กินอาหารธรรมชาติ
คือวัตถุดิบ อ่า ใช่
แต่เดี๋ยวเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะฉะนั้น
มันเป็นการเร่งเร่งฮอร์โมนไปหมดอืม
หมูมันไม่อร่อยเท่าเดิมแล้วต่อให้ใช้สูตรเดิมมันก็ไม่อร่อยเท่าเดิมอะไรแบบเออเขาก็พูดเหมือนกันเออแล้วส่วนมากนี่เป็นละวัตถุดิบเนี่ยเฮียก็แบบผูกขาดกับร้านใดร้านหนึ่งไหม
เฉพาะเส้นเนี่ย
หรือว่า
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็ทุกวันนี้ก็คือร้านเดิมไม่ได้เปลี่ยนร้านเลย
ร้านเก่าล่ะ อ๋อก๋วยเตี๋ยวอร่อยเพราะว่าจะไปบางร้านมันจะเป็น
เส้นบางๆใส
เออเหมือนกับมันใส่น่าจะแป้งมันเยอะเนาะ
ๆแป้งมันเยอะและใส่สะ
เวลากินแล้วมันก็จะแบบเหนียวเหนียวอ่ะ
ใช่
ติดฟันไม่ชอบกินเลยอันนี้ดูมันจะเป็นแป้งข้าวเจ้าเยอะนะ
เป็นข้าวเจ้าเนี่ยแล้วไว้ข้ามคืนไม่ได้นะ
อืม อืมเสียเหรอ
ถ้าจะเก็บข้ามคืนพรุ่งนี้เช้าถ้าไม่รวน ขึ้นลา
อ้อเหรอ อ๋อแล้วถ้าไว้ตู้เย็นอ่ะจะอร่อยไหม
เส้นถ้าแช่ตู้เย็นแล้ว
หมายถึงว่าผัดเสร็จแล้วอ่ะ
ถ้าผัดเสร็จแล้วก็ไม่ดีได้ให้รวนก็พอรวนแล้วก็ไม่ต้องเข้าตู้เย็น
อ๋อแล้วก็อุ่นแต่น้ำเฉยๆ มากิน
พูดถึงจะเอาไปทานอ๋อ
ราดหน้าใช่จะซื้อกลับไปกินบ้านอ่ะ
ถ้าซื้อกลับไปทานโอเค
อ๋อ
แยกน้ำแยกผักแยกเส้น
อ๋อ
เอาเส้นเข้าตู้เย็น
แต่ที่เฮียบอกว่ามันจะขึ้นราหมายถึงเส้นสดใช่ไหม
เส้นดิบเส้นสด
อ๋ออ๋อเขาไม่ได้ใส่พวกกันเสียใช่ไหม
เขาไม่สารกันเสีย
อ๋อถามได้ไหมร้านไหนแอบถาม
อยู่ตลาดน้อยแค่นี้พอ
อ๋องั้นหนูรู้ละ
<laughs> มีร้านเดียว
มันเป็นห้องแถวอ่ะหนูเห็นหนูรู้ละอ่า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 มีคนบอกเหมือนกันว่าร้านเนี้ยอร่อยแต่ว่าไม่เคยไปซื้อ
ตึกแถวอยู่ข้างๆศาลเจ้า มีร้านเดียว
อ๋อ
ปัจจุบันมีอยู่สองร้านที่ทำ
อ่า
คือร้านนี้กับร้านที่ฉะเชิงเทรา
ร้านเก่าแก่ อ๋อเขาเป็นเหมือนกับว่าสาขาเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่
หมายถึงว่าที่ทำสูตรแบบนี้
เขาใช้ ทำสูตรแบบนี้
เออเออ
เออ
หนูเคยเห็นอยู่แต่ว่ายังไม่เคยเข้าไปซื้ออ๋อโอเคโอเค
อยู่ที่แปดริ้วอะฉะเชิงเทรา มีแค่สองเจ้าโรงงานสองโรงงานเองที่ทำ
อ๋อค่ะโอ้แสดงว่าร้านนั้นก็เก่าแก่เนาะตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
ก็ร่วม 100 ปีเหมือนกัน
อ๋อแต่เขาก็ทำแบบเงียบๆเนาะเหมือนไม่รู้ว่าเขาดัง
เขาไม่หวือหวา
เออแล้วก็ทำน้อยๆนะเหมือนอุตสาหกรรมครัวเรือนอะไรเงี้ย
ใช้ครอบครัว
อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยค่ะเจกที่บอกเดี๋ยวไว้วันหลังมาพาลูกค้ามาอุดหนุน <laughs> สวัสดีค่ะเฮเจก
ได้ยินดีครับ โอเคขอบคุณครับ